มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการบริหารราชการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือนะคะซ่อมแซมปรับปรุงบ้านผู้ยากไร้ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่ะ พลโทบุญยืนอินกว่างแม่ทัพน้อยที่สามผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านให้กับนายกอลุงรนราษฎรบ้านอรุโนไทยหมู่ที่สิบตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งมีฐานะยากจนแต่เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีจิตสาธารณะโดยมีนายสงัดบุรณพัทรโชตินายอำเภอเชียงดาว นายภูลเพิ่มปุกคำผู้แทนเทศบาลเมืองนะและผู้นำชุมชนร่วมพิธีมอบบ้านในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือก็ได้มีการจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับส่วนราชการประชาชนจิตอาสาช่วยกันซ่อมแซมบ้านให้กับนายกอลุงรนซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่ปลอดภัยในการพักอาศัยพร้อมมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ที่จำเป็นและหน้ากากอนามัยพร้อมเจลแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดครับ
ค่ะก็จะมีการไปสำรวจอยู่แล้วนะคะว่าสภาพบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงกันบ้างนะคะซ่อมแซมปรับปรุงสร้างให้ใหม่แบบนี้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ด้วย
ครับ ครับ
นะคะก็เชื่อว่าจะมีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับช่วงหน้าก็ยัง